อย่ามาพูดแบบนี้ให้ได้ยินนะ ใช่สิเพจใหญ่แล้วจะลงอะไรก็ได้ คนติดตามเยอะแล้วจะทำอะไรก็มีคนเห็นทั้งนั้นแหละ เหรียญก็วิ่งดี ก็พูดได้สิ เรามันคนธรรมดาใครจะมาสนใจ ลงอะไรไปก็ไม่มีคนเห็นหรอก หลอกลวง เคยรู้บ้างไหมกว่าเขาจะผ่านจุดนี้มาได้อะเขาเหนื่อยกันขนาดไหน เขาสู้กันขนาดไหน เขาเหนื่อยกันจนใจแทบขาด มันก็คนธรรมดาเหมือนกันทุกคนแหละ ตอนเขาเหนื่อยตอนเขาสู้ทำไมไม่ดู พอเขาผ่านจุดนั้นมาแล้วอ่ะ ก็เอาเขามาเปรียบเทียบกับเพจของตัวเอง มันเทียบกันไม่ได้ ความพยายามของเราไม่เท่ากัน ที่จริงการทำคลิปแล้วได้เงินเนี่ยไม่มีใครอยากบอกหรอก พอบอกปุ๊บก็กลายเป็นคนเพ้อเจ้อทันทีเลย พอเขาทำให้เห็นจริง ๆ ว่ามันได้เงินจริง ๆ มันได้เงินเยอะจริง ๆ ก็กลับมานั่งว่าเขาอีก ว่าเพจเขาใหญ่แล้วเขาก็ได้เงินสิ เพจเราเล็กนิดเดียวจะไปได้เงินอะไรแบบเขา เอาเวลาตำหนิคนอื่นไปทำคลิป ไปสู้ ไปลุย ไปก้าวข้ามสิ่งที่ตัวเองยังทำไม่ได้ ไปไปไปสู้ ไปสู้ก่อน ไม่ต้องสนใจหรอกว่าคนอื่นเขาจะได้แค่ไหน ได้เท่าไหร่ ทำของเราให้ได้ก็พอ สู้ๆค่ะ สร้างเงินในอากาศเป็นกำลังใจให้เพจเราจะโตไปด้วยกันจ้า